มานออกมากินในกลิ่นชาวมนุษย์ลอยมาสะดุดหน้าซา กลิ่นนี้มาจากไหน เอ๊มันแปลกจริงๆชั่วนาตาปีไม่เคยมีกลิ่นของมนุษย์ให้ข้าได้มีโอกาสได้สัมผัส หรือมีมนุษย์เดินดงหลงป่าหรือเทวดาแกล้งมาทำให้เราวุ่นวายใจ อยากจะไปดูให้มันรู้แน่ชัด เพื่อมนุษย์หลงทางมาจริงๆจะได้เนื้อมนุษย์อันโอชะ ว่าพลางนี้ต่างมาจับไม้กระบอง อยากรู้นักว่ากลิ่นนี้มันมาจากที่ไหน ให้เหมือนเดิมให้เหมือนเดิมดีเลย รายเวทมนต์คาใต้กายามันเบา ออกข้าวลำเมาไพลมาประสบปบนอไตออกกับโยตา ออกนะน้องกับโยตา เป็นเวลา4 วันแล้วครับ องค์ชายวยราชจากแต่สำนักวัดพรุล้อม เพื่อจะเสด็จเข้าไปสู่ในดินแดนนครไผ่สาลี ขณะนี้พระองค์เดินทางมา ก็มีรับสั่งให้หนุยและเต้งหยุดพักอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่อยู่ในป่าดงพงลึกซึ่งมันเปลี่ยว เป็นเพราะเหตุผลใดครับพี่น้องทำความเข้าใจในสาระของนิยายครับ เราตาตั้งซองน้องกะเม็นเหมือนจะเป็นห ลางร้าย เราว่าวิวใจ หรือว่าพี่จะมันจะมีลางสังหรณ์ หรือประชาชนนี้ที่นครมีความเดือดร้อนสังหาย ที่น้องได้กลับวัง หรือจะเจอเจ็บกายได้ป่วย แล้วนี้ใครจะช่วยได้หรือจะมีความเสียหาย หนุ่ยนาอยู่ภายหลัง มันแปลกจริง เดินมารู้สึกตามันกระเม็นละนุ้ย แล้วจิตใจมันหวิวหวิวมันอยากจะร้องไห้เป็นยังไงไม่รู้ โบราณก็ถือยังไงนุ้ยว่าตากระเม็นนี้ก็บอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์ใช่ไหม นุ้ยรู้ไหม โดยกล่าวโดยกระหม่อมข้อเดชะ องค์ชายวยราชตาแม่นได้น้อยครับ ตามันกระเม็นนะนุ้ยนั่นแหละพระองค์ตาแม่นได้น้อย อะไรนะ เทพระองค์ว่าตาแม่นนั่นตาได้น้อย ตามันกระเม็นละ นี่แกตาแม่นไหนเด้ ไม่มึงได้เป็นองค์รักษ์หรือมาเปลือน กูว่าต้องแดกควักมึงไอ้ตายโอ้มึง แดกควักเปลือแล้วไม่รู้เลยจะคริ่งหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ราชการมันต้องเข้าใจ อย่างกูไม่เข้าใจเปลือแกนุ้ยเดินเดิน จันตาแม่น ตากาแม่นไม่ใจตาแม่น คือภาษาเจ้านายตาว่าโบบานเราก็ว่ามันแม่งตา ตามันยิบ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 ขึ้นในตาใช่เด้ง เขาเรียกว่าแม่งตาแต่ภาษาเจ้านายก็เรียกว่าตามันกาแม่น อ๋อ พระองค์ทรงปลาแม่งครับทรงปลาแม่ง พิษถูกจริงกูใจต่ำไร ขึ้นจอกมวยคิดว่าอะไรอะนุ้ยกล่าวกับมองพิษไป ขึ้นจอกมวยมึงตาแต่ยืนโอ้แต่หลังไม่ใจปักต่ำไรกูเจ็บปีตายอย่างต่ำเท้า แต่กูต่ำเท้าเปลือ บุกกะไปบุกกะไปอย่าต้อยบุกมึงขึ้นไปบุกแล้วแต่บนเวที ตั้งมัดตั้งซอกตั้งเข้ามา แต่ว่ามึงวิ่งตั้งแต่หยกนึงหนู แต่หยกนึงมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมันจัดกว่า นุ้ยพูดเรื่องนี้ก่อน โบราณก็ถือยังไงอ่ะ ถ้าตากระเม่นนั่นกับ มันอยู่ข้างเราเลยอะไรนะ ผู้หญิงนี่ตากระเม่นข้างซ้ายก็ว่าจะร้องไห้ ถ้าเกิดตากระเม่นข้างขวาจะได้หลาบ ผู้หญิงนั่นเหรอพระเจ้าค่ะ แต่นี่องค์ชาย ไม่อย่ารัตตากระเม่นข้างน้อยตาข้างซ้ายได้หลาบผู้ชายขวาร้องไห้ ซ้ายได้หลาบ แต่มันเกิดข้างขวาแล้วนุ้ยจะร้องไห้เหรอมึงอย่าทำนายให้ปอนลาวนุ้ย ทำนายให้พอดีมึงเห็นไหมโรงพยาบาล คนที่ป่วยนักไข้นักกระโม่ก็ไม่บอกให้ตุกใจก็พูดให้คนไข้บายใจ ท่านในเจงกู พาแม่ไปโรงหมอ แม่เป็นมะเร็ง แพทย์ใหญ่ก็ตรวจเลย ไม่เป็นไรหรอกนะยายแพทย์ใหญ่ว่า ยายเอายา4 เม็ดนี้ไปทานที่บ้านแล้วไม่ต้องมาโรงหมออีกแล้ว ไอ้ตายเลย แม่กูดีใจไอ้ลูกก็4 เม็ดนี้กินเม็ดก็เรียบร้อยแล้ว ตายตาย ไอ้นี่มันแล้วแต่จังหวะครับอะไรนะหนุ่ยมันแล้วแต่จังหวะที่มันเกิดการกระตุก ถ้าจังหวะจ้าๆแบบเป็นจังหวะซาโล อาจจะเกิดตุกมาแต่แหลกๆหน่อยๆมันเดินตีนไปจะดุดต่อไม้ จังหวะอะไรนะหนุ่ย จังหวะซาโลครับปันปลื้อเหล่าแม่งตาจังหวะซาโล จ้าๆแล้วแต่มันกระตุกอยู่ยึบ ยึบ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  ยึบ ยึบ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 ปานนั้นไหมครับเร็วกว่านั้นนะนุ้ยสามจ้าเหรอมึงป่ะ มันเป็นยังไงสามจ้านี่ไม่เบาแต่ไม่นักกลางๆเป็นยังไงปันปลื้อเหล่าแม่งตาสามจ้าอ๋อกระตุกยึบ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 เป็นจังหวะสามจ้า แบบนั้นไหมครับเร็วกว่านั้นนะนุ้ยโอ้ปลำปลำโอเย่เหรอมึง มันเป็นยังไงอ่ะยึบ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 ใช่เลยยึบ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 เลยนุ้ยโอเย่แล้วเลยนั้น มันเป็นทุกข์หนักเลยนุ้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่จะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดประชวรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้มีรับสั่งให้เรากลับบ้านเมืองด่วนนี่ ปัจนี้นะครับองค์ชายอย่าไปควังคำทำนายของนุ้ยนะ พระองค์เสด็จมานานเส้นสายมันกระตุกครับเดี๋ยวเกล้ากระหม่อมว่าเราแคบเดินในปนในป่าดงพงไพรตรงนี้มันเปรี้ยวครับ ใช่ตรงนี้มันเป็นป่าลึกนะเด็กพระเจ้าค่ะเราเพื่อได้ปบหมู่บ้านตำบล นี่ตะวันบ่ายคลอยไปเรื่อยกันนี่ซิ่งซ่าราชัดมันออกหากิน แต่ตรงนี้มันน่ากลัวนี่หนุ่ย น่ากลัวเรือ นี่เรามาหยุดยืนอยู่ตั้งหลายเวลาเลย ไม่ได้ยินเสียงสัตว์ตัวหน่อยๆเล็กๆร้องไห้เลยสักตัวเดียว คดีโบราณเขาถือกันก็ว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงสัตว์เล็กร้อง แสดงว่ามีสัตว์ใหญ่อยู่ตัวนึงมันจะกินสัตว์เล็กเหล่านั้นหมด โอ้นั้นเลยเด้งพระเจ้าค่ะ คณีถ้าเราไปวิดปลาในน้องในน้ำไม่พบลูกปลาไม่เห็นลูกปลาแสดงว่ามีปลาช่อนเติบอยู่ตัวมันกินลูกปลานั้นหมด อ๋อแต่ตรงไหนที่ไม่มีก้องเล็กมันต้องมีก้องใหญ่ใช่ กูกัดคาน เรือ ไอ้ตุ้งกางเกงกูเรียน10ไม้เรียนบาทไม้เรียน5ไม้ใบ10ไม้ใบ20ไม้ใบร้อยไม้มันน่าจะมีใบพันอยู่สักใบกินบนนี้เม็ด นี่ใบพันกาไม้ กูดีใจเต็งไปยืนแลลิเก เปลือไอ้บ่าวนั้นมันต้องคิดว่ากูอย่างตัง ก้าวน้อยมาข้างใจหลวงเปา หลวงเปามึง แต่มึงไม่พูดกูเปิดตั้งกระดวกยืนแกล้งให้มันลวง เปลือเพื่อมันลวงปอบบังกูลวงดังคืนแล้วไม่ปอบบาทเดียวนี่ มันลวงปอบก็ได้แบงค์คนครึ่ง กันนี้ไม่ปอบ จากมือออกไปกลางกว้ามันเตื้อโยกลางกว้า แต่มึงทำเปลือแกง่ายแล้ว จากออกรอบไม่ปอบเลย กูช่วยมือติดกว่าปอบมั่งไอ้ลูกลุงลวงมาจ้องคืนแล้วไม่ปอบบาทเดียวหรอก ตกลงมันว่าเปลือมันก็รองกูก็รองต่างคนต่างจนปอบกันอ่ะ แล้วจะทำยังไงเด็กก็องค์ชายตรงปักพอดดักเดียวมันเปลือเรากับม่อมกับหนุ่ยจะได้ตะไหว้ความบันเทิงดีเหมือนกันนะ ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายมั่งเดี๋ยวเราจะนอนพักได้สักงีบหนึ่งก็ดีพระเจ้าค่ะ จะทำอะไรอ่ะ ซอยเพราะเรามันเคยออกศึกสงคราม ผู้ได้ยินปองลังปองตังจะได้นี่จะโยกแก่กาวล่ามโจมเปลือนตกใจ แต่เมื่อก่อนปีนั้นไม่เห็นวันโพเรา ก็เปิดอ่านจุดปลูพึ่งจึงตั้งตึงมึงกูตกใจวิ่งลอมลงในตาดเมาก็กินก้องก็กรึงตาด แล้วไม่รู้ตัวเลยนุ้ยไม่รู้ครับเพิ่งรู้ว่าก็จังตาดแล่ร่องโลกินกู ชาวเมาเอารอย1 โล 50 บาทกูไม่เชื่อ ก็แล้วแค่ว่าแกไปแจ้งความกูตายไปแจ้งความเลยไม่อ่านไปหนังรองปลุดปลุดก็เมา เมาเคยเมาแม่เลยอ้าว แล้วแกไปแจ้งปลุดกันนั่นไง คันนี้ปันนี้นุ้ยองค์ชัยได้ตรงปักป้อนพระองค์ครับ จะนอนสัก2 ชั่วโมงดีไหมดีเหมือนกันเลยกับคือกลาวกระม่อมกับหนุ่ยจะได้ตะไหว้ความบันเทิง คันนี้มึงมาหนุ่ยนี่พี่น้องทุกคนลูกหลานเราชาวใต้ก็ให้รางวัลกันมามากครับเป็นวัดเป็นกลอนจมก็มั่งให้พรให้ไรก็มั่ง ดีเหมือนกันนะเด้ง หนุ่ยมันโดราเขาวันนี้หนุ่ยนี่เหรอครับ เป็นมโนราเหรือครับผมโดราเขาครับ มึงรู้ปลื้มเองว่ากูเป็นโนราเขา เห็นมึงว่า แต่มึงหยุดเหรอไม่หยุดยังเป็นโนราเขาอยู่นะ นี่โนราเขาปลื้มว่าเกลื่อนดังตัวไม่แน่นี่ รำไปพลางกูจัดตามั่งเขามั่งโอ้ก็ดีใจดิ โอ้แล้วว่าโอ้ โอ้นุ้ยเสียงดีนะนี่อันอย่างโยเกียนึ่งกันป่ะ วันที่19 มกรา19 มกราญาติวงศามากมาย ตั้งยิ่งตั้งใจที่ยังกองยังห่วงนะน้องเออที่ยังกองยังห่วง โอ้ได้แรงออก อันยังไม่เอาจริงตีอันป่ะ เราเจ้าตายไม่ว่าใจเป็นบัว อัจฉามาลังแม่ง่ายกำลังใจและนี่และหนูปีง่ายกำลังใจ พี่น้องเจ้าจุมปอนเทกับกลอนขึ้นปาก ห่วงกันมากพี่น้อง และตอนนี้ไม่รู้มาไหนต่อไหน สุราษฎร์ธานีผูกมิตรผูกไม่ ควักใจเงาไว้ให้กับกระบี่นี่ละน้องนั่นน้องจากปังงาอ๋อล้านยามาจากนาคอนศรีละนุละนี่ป่ะ คุณเจริญมีกวดใบยกช่องแลนี้ เมตตาปราณีให้มาที่ช่องใบคืนว่าช่องใบคืนนี้ก็ช่องใบละนี้ละนี้ป่ะ บ่าวเออบ่าวบ่าวรันดีด ขอบคุณมีน้อยให้มาแล้วอร่อยให้โชคดีปีใหม่ ไอ้ยาละกะไอ้ยาละกะป่ะ ทำไมอ่ะบายใจนี่ อันดามันก็คุณจันวิทย์ติดมาใบ ก็ไง โชคดีมีใจในปีไม่เหมือนกันลานจะดัดอยู่ซอยที่ ลังใบยกหนึ่งเป็นที่พึ่งและตอนนี้สามัคคีสร้างสรรค์กายเชื่อป่า สำเร็จรูปไอ้ตรงนี้สำคัญไปตาพี่น้องลองเข้าไปแล้วตานี้ตานี้ว่า คุณเลิศใจกับคุณอัจฉรา อัตตานิกาลาไม่น้อย แควจันแควจันยินจามาแต่จันจ้องไม่อร่อยลองมาไม่น้อยไม่น้อยละนี้ละนี้ ร้านน้องเมของคุณวิรัตมีกวด ตึกใบยอดจ้องให้มาไม่น้อย ก็ประคุณให้มาตั้งจ้องคืนจืนหัวใจละนี้ ไอ้ไรล่ะนี่นะนี่กูได้แรงออก แม่นุ้ยนี่เก่งหลายอย่างครับขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ มึงเหี่ยวหวาวนะ ฉันจะนอนสักครู่ดีไหมนุ้ย พระองค์ทรงพักผ่อนสักครู่ก็ได้ครับ จะนอนสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวตะวันมันจะบ่ายไปมาก แต่แท้งนุ้ยอย่าหลับนะ ให้อยู่เวรยามนะ เกิดอะไรขึ้นก็ต้องเรียกต้องมีการเตือนนะปลุกได้เลย2 ชั่วโมงแล้วปลุกจะเลยฉันจะขอนอนพักงีบสักหน่อย นั่นก็ดีกันเลยนุ้ย องค์ชายจะได้พักผ่อนสัก2 ชั่วโมง คณีเราอะหน่อยมึงก็เหนื่อยกูก็เหนื่อย คณี2 ชั่วโมงนี้เราแบ่งออกเป็น คนละชั่วโมงไม่ดี มึงนอน1 ชั่วโมงกูนอน1 ชั่วโมงคือไม่ต้องอยู่กันตั้ง2 คน จริงนะจริงมันได้พักผ่อนสักนิด คณีมึงเหี่ยวพลือแบ่งพลือ ก็2 ชั่วโมงเอางี้เจ๊ง ชั่วโมงแรกนี่กูนอนก่อน ถึงว่าชั่วโมงเด็ดจ้อง กูชั่วโมงแรกกูนอนแล้วไอ้มึงหนัง ถึงว่าชั่วโมงเด็ดจ้องก็เปลี่ยนกันไอ้มึงหนังเนี่ยกูนอน หนาวนั้นวะ ปะนั้นก็ได้ ให้มันนอนเสียก่อน ซึ่งเราก็เอาชั่วโมงหลัง นู่นนอนประกันเลยอยู่คนเดียว เรานาสงสารโนนารินสิ้นสมุทรเราลองกลอนลองไรไปมั่งอย่าอยู่เปล่า นาสงสารโนนารินสิ้นสมุทรอาจีกุจจานิยันติสีเลนะพุทธกติงยัน สีเลนะโภคสัมปทา ชั่วโมงแรกไอ้หนุ่ยมันนอน เรานั่งชั่วโมงหลังพอวัดเสร็จแล้วคอยเปลี่ยนให้เรานะ น้อย กูเส้นสัญญาเขาพลื้อเดียว ชั่วโมงแรกไอ้หนุ่ยนอนเรานั่ง ชั่วโมงหลังเปลี่ยนไหมเรานั่ง แล้วมันนอน หรือว่าไข่แดงติดไปมึงไปเดี๋ยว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 ไอ้ไรลาวเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงเอิญ ไม่ผมไม่ได้เปลี่ยนได้ที แล้วไงคุยได้นอนหรือปอบพริมมึงเรียกนะ แล้วไม่เปลี่ยนปลื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญดิไอ้ยะ คือมันจ้องชั่วโมงจ้องชั่วโมงนะแล้วก็พลัดกันคนชั่วโมงคือเปลี่ยนกัน ชั่วโมงแรกนี่เรานอน เข้าใจไหมเข้าใจ มันขึ้นตอนว่าเรานอน จะเตงหนังถูกไหมถูกคราวนี้ชั่วโมงหลังเตงหนัง มันขึ้นตอนเป็นหนังเลยใช่ไหม แล้วเรานอนทำไมเปลี่ยนไปแล้ว น้อย ให้ยากชั่วโมงแรกขึ้นนอนแล้วชั่วโมงหลังขึ้นหนังเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนั่นแหละ อ่ะ เรียกจะได้ นี่มันเพื่อความยังแก้เกลียวหล่นยังบิดไม่ลงที่หล่น ชั่วโมงแรกมันนอนเราหนังมันร่องนอนร่องหนังนี่ แล้วมันแบ่งกันคนหนังคนนอน กูต้องได้นึ่งนอนนึ่งหนังมันก็ต้องนึ่งนอนนึ่งหนัง ชั่วโมงแรกนายนู่หนุ่ยนอน นายเทงหนังนึ่งหนังแล้วว่ากูนึ่งหนังนะ ชั่วโมงหลังเปลี่ยนเป็นนายเทงหนัง แล้วนายหนุ่ยนอนแล้วว่ามันร่องหนังนะนี่กู เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นร่องหนังยศไอ้ย่าไม่ต้องนอน ของแค่นี้เอารัดเอาเปรียบกันอยู่ได้จะไปพาบ้านเมืองประเทศชาติได้ไง เห็นแก่ตัวที่สุดกันเลย ก็ต้องพลอยฉันเองก็ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอนสักคน นั่งทั้งคู่แหละ ได้แรงออกมากันนั้น จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนพื้นหลายเลยมึงเนี่ย แล้วมึงคิดเลยมึงจ้องยังไม่จบอีกยังไม่จบอีก มึงจ้องหน่อยแม่ กูนี่นะ จ้องหน่อยมึงใจหนัง กูหนัง ไหนไหนไหน